เวลาเราพูดถึงการลงทุนในกองทุนดัชนี S&P 500 นะครับ หลายคนก็อาจจะคิดว่า เออกองไหนมันก็คงเหมือนๆกันหมดแหละ เพราะเป้าหมายก็คือดัชนีเดียวกัน แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ เรื่องราวมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้มากเลยทีเดียว คำถามสำคัญเลยก็คือ กองทุน S&P 500 ทุกกองเนี่ย มันถูกสร้างขึ้นมาให้เหมือนกันจริง ๆ หรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ มาท้าทายความเชื่อเดิมๆ แล้วหาคำตอบที่ชัดเจนไปด้วยกัน และนี่คือหัวข้อที่เราจะคุยกันนะครับ เราจะเริ่มจากการทำความเข้าใจความเชื่อเรื่อง S&P 500 กันก่อน จากนั้นก็จะไปดู 3 ปัจจัยหลักที่สร้างความแตกต่างเลย ทั้งเรื่องของค่าเงิน ค่าธรรมเนียม แล้วก็ข้อจำกัดของแต่ละแพลตฟอร์ม สุดท้ายเราจะมาสรุปกันครับว่ากลยุทธ์แบบไหนถึงจะเหมาะกับใคร เอาละครับ มาเริ่มกันที่ความเชื่อเกี่ยวกับ S&P 500 กันเลยดีกว่า คือถึงแม้ว่ากองทุนที่เรากำลังจะพูดถึงกันวันนี้ทั้ง TLUS500-UH-X และ SCBS S&P 500E จะมีเป้าหมายเดียวกันเป๊ะๆนะครับ แต่เส้นทางที่แต่ละกองใช้เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายเนี่ยกลับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย จุดที่เหมือนกันและสำคัญที่สุดเลยก็คือ ทั้งสองกองทุนนี้เป็น feeder fund ครับ Feeder Fund ก็คือกองทุนที่เขาระดมเงินจากนักลงทุนในบ้านเรานี่แหละครับ แล้วค่อยนำไปลงทุนต่อในกองทุนแม่ที่ต่างประเทศอีกที ซึ่งในเคสนี้เนี่ยกองทุนแม่ของทั้งสองกองก็ดันเป็นตัวเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ นั่นก็คือ iShares Core S&P 500 ETF หรือ IVV พอเป็นแบบนี้มันก็เลยเกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า อ้าว ในเมื่อลงทุนในสินทรัพย์ตัวเดียวกันเป๊ะๆ แล้วทำไมผลลัพธ์มันถึงออกมาต่างกันได้ล่ะครับ และนี่แหละครับ คือปัจจัยแรกที่สร้างความแตกต่างได้อย่างมหาศาลเลย นั่นก็คือเกมค่าเงิน หรือวิธีการจัดการกับความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยน ซึ่งผมบอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆนะครับ แต่มันคือการเลือกกลยุทธ์การลงทุนที่สำคัญมากเลยทีเดียว ปรัชญาของ 2 กองทุนนี้ต่างกันชัดเจนมากครับ เริ่มที่ SCBS S&P 500E ก่อน กองนี้เขาเลือกที่จะ hedge หรือป้องกันความเสี่ยงค่าเงิน พูดง่ายๆคือพยายามตัดความผันผวนของค่าเงินออกไปให้มากที่สุด เพื่อให้ผลตอบแทนที่ได้ มันสะท้อนการเติบโตของหุ้นสหรัฐในรูปของเงินบาทจริง ๆ ในขณะที่ TLUS500 USX เลือกทางตรงกันข้ามเลยครับ คือ Unhedged เปิดรับความเคลื่อนไหวของค่าเงินแบบเต็ม ๆ นั่นหมายความว่าผลตอบแทนที่ได้จะเท่ากับผลตอบแทนของ S&P 500 บวกหรือลบเข้าไปอีกด้วยการเปลี่ยนแปลงของค่าเงินดอลลาร์เทียบกับเงินบาทครับ ดูในตารางนี้จะยิ่งเห็นภาพชัดเลยครับ ถ้าเราเลือก SCB S&P 500E ทางซ้ายมือเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเรากำลังเดิมพันกับการเติบโตของบริษัทในอเมริกาอย่างเดียวเลยครับ และจะให้ผลดีที่สุดถ้าเงินบาทแข็งค่าขึ้น แต่แน่นอนว่ามันก็มีต้นทุนการป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะมากินผลตอบแทนเราได้เหมือนกัน ส่วนถ้าเลือก TLUS 500-UHX ทางขวามือเนี่ย อันนี้คือเราเดิมพัน 2 ต่อเลยครับ ทางบริษัทอเมริกา และค่าเงินดอลลาร์ ซึ่งจะไปได้สวยสุดๆ ในช่วงที่เงินบาทอ่อนค่า ข้อดีคือไม่มีต้นทุนป้องกันความเสี่ยง แต่ก็ต้องยอมรับความผันผวนของค่าเงินแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเช่นกัน มาดูกันต่อที่ปัจจัยที่ 2 นะครับ นั่นคือเกมค่าธรรมเนียม ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายครั้ง ตัวเลขสวยๆ ที่เราเห็นว่าฟรีเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตา แล้วก็ไม่ได้บอกเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นจริง ประโยคนี้คือหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยครับ ค่าธรรมเนียมที่โฆษณาว่าต่ำที่สุดไม่ได้หมายความว่าจะเป็นตัวเลือกที่ถูกที่สุดในระยะยาวเสมอไป เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นเพราะอะไร พอเรามาเจาะดูรายละเอียดจริง ๆ จะเห็นเลยว่า SCBS and P500E เนี่ยดูโดดเด่นมาก เพราะเขายกเว้นทั้งค่าธรรมเนียมการจัดการ และค่าธรรมเนียมแรกเข้า แต่พอเราเลี่ยงสายตาลงมาดูบรรทัดสุดท้าย คือค่าใช้จ่ายรวม หรือ TER ซึ่งเป็นตัวเลขที่สะท้อนต้นทุนจริง ๆ ทั้งหมด จะเห็นว่าทั้งสองกองทุนก็มีค่าใช้จ่ายส่วนนี้อยู่ดีนะครับ ดังนั้นภาพของคำว่าฟรีเนี่ยมันจึงซับซ้อนกว่าที่เราเห็นในตอนแรกอยู่พอสมควรเลย มาถึงปัจจัยสุดท้ายที่ผมว่าหลายคนอาจจะมองข้ามไปเลยนะครับ นั่นคือเกมของแพลตฟอร์ม ซึ่งมันเป็นเรื่องของกฎเกณฑ์ ข้อบังคับ ข้อจำกัดต่างๆ ที่อาจจะส่งผลกระทบกับแผนการลงทุนระยะยาวของเรา ได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ และนี่คือข้อจำกัดที่สำคัญที่สุดของ SCB S&P 500E ครับ 1 ล้านบาท ตัวเลขนี้คือเพดานการลงทุนสูงสุด ต่อผู้ถือหน่วย 1 คนสำหรับกองทุนในคลาส E ซึ่งต้องบอกว่าเพดานนี้เนี่ยเขานับรวมการลงทุนในกองทุนคลาส E อื่น ๆ ของบลจเดียวกันทั้งหมดด้วยนะครับ พอมาเทียบกันแบบนี้จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ SCB S&P 500E มีเพดานลงทุนที่ 1 ล้านบาท แต่ข้อดีคือเข้าถึงง่ายมาก เริ่มต้นได้ด้วยเงินแค่ 1 บาทเอง ในขณะที่ TLUS 500 UHX ไม่มีเพดานที่ระบุไว้ชัดเจนทำให้เราขยายพอร์ตได้มากกว่า แต่ก็ต้องเริ่มต้นด้วยเงิน 1,000 บาท อีกจุดหนึ่งที่ต่างกันชัดเจนก็คือระยะเวลาการรับเงินคืนครับ TLUS 500 UHX เนี่ยใช้เวลาแค่ T plus 2 1 เท่านั้น ซึ่งเร็วกว่า SCB S&P 500E ที่ใช้เวลา T plus 5 1 อยู่พอสมควรเลย เอาละครับ หลังจากที่เราได้วิเคราะห์ความแตกต่างทั้ง 3 ด้านไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะเปลี่ยนจากการวิเคราะห์ไปสู่การตัดสินใจเชิงกลยุทธ์แล้วครับ การเลือกระหว่าง 2 กองนี้เนี่ย มันไม่ใช่การหาคำตอบว่าใครดีกว่าใครนะครับ แต่มันคือการหากองทุนที่เข้ากับแผนการเล่นของเราได้ดีที่สุด SCB S&P 500E จะเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมมาก ๆ เลยครับ ถ้าเป้าหมายหลักของเราคือการโฟกัสไปที่การเติบโตของหุ้นสหรัฐเพียว ๆ เลย ไม่อยากไปยุ่งกับความเสี่ยงเรื่องค่าเงิน หรือถ้าเราอยากจะเริ่มต้นลงทุนด้วยเงินจำนวนไม่มากนัก หรือใช้กลยุทธ์ DCA ทยอยลงทุนไปเรื่อย ๆ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ แผนการลงทุนในระยะยาวของเรานั้น คาดว่าจะยังคงอยู่ภายใต้เพดานการลงทุน 1 ล้านบาทครับ ในทางกลับกัน TLUS 500 UHAX จะเป็นคำตอบที่ใช่เลยครับ ถ้าเรามองว่าการถือครองเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นส่วนหนึ่งของการกระจายความเสี่ยงในระยะยาว ถ้าเราสามารถยอมรับความผันผวนของค่าเงินได้ และมองว่ามันอาจจะเป็นโอกาสด้วยซ้ำ และสุดท้าย ถ้าเรามีแผนที่จะลงทุนเป็นเงินจำนวนมากเกินกว่า 1 ล้านบาท หรือให้ความสำคัญกับเรื่องสภาพคล่อง การเข้าถึงเงินทุนที่รวดเร็วกว่าครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นการสรุปเพื่อให้ความรู้เท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใด ก่อนที่เราจะตัดสินใจลงทุนทุกครั้ง ก็ควรจะอ่านหนังสือชี้ชวนฉบับล่าสุด และทำความเข้าใจความเสี่ยงต่างๆ ด้วยตัวเองให้ดีก่อนเสมอนะครับ และสุดท้ายนี้เมื่อเราได้ทราบถึงกติกาของทั้งสองเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วคำถามก็คือเกมไหนที่เป็นเกมของคุณ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ถ้าหากมีหัวข้อไหนที่อยากให้เรานำมาวิเคราะห์เปรียบเทียบกันอีก ก็สามารถแสดงความคิดเห็นทิ้งไว้ได้เลยนะครับ